สวัสดีครับรายการบอร์ดข่าวโดยผมอาจารย์หนุ่มสุรพรหมใจล่านะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมามีประเด็นร้อนฉ่าขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับ คลิปของคุณนะฮะ ที่ใช้ชื่อใน Facebook ว่า บายคลิปเด็ดนะครับโอ้อันนี้ก็ เขาก็มีคลิปเยอะแยะนะครับแล้วก็มีคลิปนี้ที่เป็นประเด็นก็คือคลิปของคุณอรพิมรักษาผลหรือน้องเบส ที่มีข่าวในเรื่องของวีซ่า เข้าอเมริกาไม่ได้อะไรประมาณนี้นะฮะตอนนี้ก็มีข่าวร้อนฉ่าอีกแล้วในเมื่อคลิปนี้ เป็นสาเหตุนะครับเขาโพสต์เมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็หลายๆคน ดูแล้วก็ของขึ้นแรงมากนะครับ ว่าน้องเบสนั้นไปพูดเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนว่าคนอีสานไม่รักในหลวง นะครับอันนี้ผมต้องให้ไปฟังกันเอาเอง ว่าจริงหรือเปล่า ไปชมคลิปกันเลยครับ
ว่าเกิดอีกสิบชาติอ่ะก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลอีกแล้ว และเกิดอีกสิบชาติเกิดชาติไหนก็ตามสู้เกิดมาเป็นคนไทยไม่ได้อีกแล้ว ในฐานะคนที่ยังอายุไม่มากมายเกิดมาไม่ทันเห็นพระองค์ท่านทำงานเจ็ดวันเหมือนกับใครหลายคนที่เกิดมาแล้วเห็น แต่พี่กล้าบอกน้องเขาว่าไปบ้านไหนเมืองไหนประเทศไหนเขาก็รักเพราะในหลวงเป็น King of the King วันนี้พี่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ให้น้องรู้สึกว่ากูโคตรโชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทยและอย่ามีสัญชาติไทยเฉพาะในบัตรประชาชนจงมีในกมลสันดานเห็นด้วยปรบมือหน่อยค่ะ ที่ประชุมคะ พี่ยังไม่ถามคุณว่ารักในหลวงไหมนะคะ แต่พี่จะถามคุณว่ารู้ไหมว่าในหลวงทำงานมา สี่พัน กว่าโครงการ น้อยหรือมากตอบตัวเอง พี่ไม่ถามนะคะว่าคุณรักในหลวงไหมรู้อย่างเดียวว่าคนอีสาน ในหลวงเสด็จบ่อยมากแล้วช่วยคุณเยอะมาก คนอีสานคะโปรดฟัง ในหลวงรักพวกคุณ แปลกนะที่บางทีพวกคุณลืมลืมในหลวงเนาะ แปลกอะ พี่ไม่ได้ว่านะคะพี่เข้าใจ เพราะคุณมันเกิดช้าไง เกิดมาเห็นในหลวงป่วยสินะ แล้วรู้ไหมว่าว่าก่อนจะป่วย เขาทำอะไร หนักแค่ไหน คุณรู้ไหมว่า ในหลวง พ่อจากไปตั้งแต่ขวบกับเก้าเดือน พร้อมกับคำพูดที่พ่อทิ้งไว้ว่า กิจของเพื่อนมนุษย์คือกิจที่หนึ่ง ในหลวงก็ทำเช่นนั้นเสมอมา คุณรู้ไหมว่าในหลวงมีแม่เป็นสามัญชน สมเด็จย่าเป็นคนสามัญชน ที่ประพฤติปฏิบัติดีจนได้เป็นแม่ของมหากษัตริย์สองพระองค์ สมเด็จย่าสอนให้ในหลวงติดดินติดปัญหาติดประชาชน คุณรู้ไหม ไม่มีน้ำก็ทำให้ ไม่มีป่าปลูกให้เป็นล้านต้น ขอโทษนะคะคนอีสานไม่มีอาชีพแห้งแล้ง ในหลวงทั้งนั้น หาอาชีพให้หาน้ำให้หาป่าให้ เฮ้ย ทุกอย่างเลย พี่น้องชาวอีสานที่รักคะ เปิดหัวใจล้างความคิดแล้วเชื่อพี่เถอะว่าเกิดอีกสิบชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลอีกแล้ว จงอยู่เหนือความขัดแย้งและมองให้เห็นแสงสว่างจากพระบารมีที่สาดส่องประเทศชาติมาหกสิบเก้าปีไม่มีใครเหมือนอีกแล้ว
คุณผู้ชมครับ ถ้าได้ชมคลิปไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคลิปเนี้ยบันทึกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าห้าเก้า ก็คือช่วงปีใหม่นะครับ และไปพูดที่ มหาวิทยาลัยอีสานด้วยนะครับ ในเขตอีสานด้วย ผมต้องบอกว่าคุณใจกล้ามากนะ นะครับ ที่คุณไปว่าคนอีสานในถิ่นของคนอีสาน นะครับ การพูดเนี่ยผมผมพูดตรงๆว่า ถ้าหากว่าเรานะครับ จะพูดในประเด็นนี้นะครับ อย่าเหมาภาค เพราะคนเนี่ยมันมีทั้งคนที่เขา คือในทุกภาคมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี คนไม่รักในหลวงคนใต้มีไหมมีนะครับ เร็วๆนี้ก็มี โพสต์อะไรอย่างเงี้ยที่ คนภาคกลางมีไหมมีนะครับ คนที่ ภาคอีสานภาคเหนือก็มีหมดนะครับ คือคนไม่ดีมันมีน้อยไง แต่คนที่เขารักในหลวงคนที่เขา ศรัทธาพระองค์ท่าน คนที่เขาซาบซึ้งในพระมหากรุณาที่พระองค์ท่านทรงทรงมีให้กับคนไทยนั้น ผมเชื่อว่าทั่วประเทศไทย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นคนที่รักในหลวง เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องเบส พูดออกมาแบบนี้ นะครับ ผมต้องบอกตรงๆเลยว่า ผมก็ไม่ใช่คนอีสาน แต่ก็รู้สึกว่าการพูดแบบนี้มันเหมือนเป็นการ เขาเรียกเหมารวม นะครับ ยกแพ็คซึ่ง ในหลวงนั้นท่านทรงพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทย ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าในการที่เรา มาเหมาว่าคนภาคนู้นไม่รักในหลวง คนภาคนี้ไม่รักในหลวง จริงๆมันไม่ใช่ ถ้าเราศึกษาให้ดีแล้วเนี่ย คนที่รักในหลวงมีมากมาย มีทุกภาค นะครับ สำหรับคนที่ไม่รักในหลวงเนี่ย พวกเนี้ยผมบอกให้เลยว่า เอ่อ ชิงหมาเกิด นะครับเพราะอะไรพวกนี้คือพวกเนรคุณแผ่นดิน พวกนี้คือพวกที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เกิดอ่าเกิดมาเสียชาติเกิดในความเป็นคน อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงคนภาคไหนนะฮะแต่ผมกล้าพูดได้ตรงนี้เลยว่า ในหลวงพระองค์ท่านทรงทำทุกอย่างให้กับคนไทย แต่คนที่กล้าด่าในหลวงคนที่กล้าด่า ราชวงศ์เนี่ย พวกเนี้ยอย่าว่าแต่เป็นคนไทยเลยไม่ควรแม้แต่จะเหยียบแผ่นดินไทย นะครับ เพราะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับว่าจริงๆเนี่ยคุณเบสไม่ควรจะเหมาว่าคนอีสานไม่รักในหลวงหรือคนไทยหรือคนอะไร นะครับคือ ทุกคนทุกภาคมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีถูกไหม นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับว่า บางทีการพูดเนี่ยอารมณ์เราไปละนึกออกไหมฮะอารมณ์เราไปละพออารมณ์เราไปปุ๊บ นะครับ มันก็ทำให้แบบบางทีเราพูดเกินไปนะครับ มันเกินไปนิดหนึ่งนะฮะยังไงก็ ฝากเตือนไว้ด้วยว่าการพูดถ้าไม่มีสติ นะครับแต่ผมแต่ผมพูดนี่ผมมีสติทุกอย่างนะครับว่า คนที่ ด่าในหลวงคนที่ไม่รักในหลวง มันคือพวก ชิงหมาเกิดแรงไปหน่อยนะครับแต่ว่าเต็มใจและกล้าพูดได้เลยว่า คนที่กล้า คนที่กล้าดูหมิ่นในหลวงเนี่ยพวกเนี้ย ชิงหมาเกิดจริงๆนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนภาคไหนก็ตาม นะฮะเพราะว่าในหลวงนั้นพระองค์ทรงไม่คิด ว่าคนไทยเป็นคนภาคไหน แต่พระองค์ดูแลพสกนิกรของพระองค์ท่านทุกภาคทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนพิการคนปกติหรือคนแก่หรือเด็กหรือ สถานที่ตรงไหนก็แล้วแต่ นะครับเราจะเห็นภาพมากมายนะครับว่า ทั้งคนที่ พิการเข็นรถมากราบในหลวง ที่ในพระบรมมหาราชวังนะครับแล้วคนทุกภาคเลยหลั่งไหลมาที่สนามหลวงนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ต้องบอกว่า ปากเป็นเหตุ นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ